ペレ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 。
สบายดีมาอัปเดตข่าวไอทีกัน หลุดภาพและสเปค Motorola จี สองร้อย Series มือถือเรือธงรุ่นใหม่ที่จะมากับชิป Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด Plus ในปีนี้เราได้เห็น Motorola ปล่อยมือถือสเปคแรงๆระดับ high-end อย่าง Moto จี หนึ่งร้อย ที่ใช้ชิป Snapdragon แปดร้อยเจ็ดสิบ ถึงจะแรงสู้เรือธงค่ายเจ้าตลาดไม่ได้แต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะ และล่าสุดก็ได้มีข้อมูลหลุดออกมาว่าในอีกไม่นานนี้กำลังจะมีมือถือซีรีส์ภาคต่อ Moto จี สองร้อย ตามออกมาอีกโดยมือถือซีรีส์ดังกล่าวจะใช้ชิป Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด และ Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด Plus พร้อมหน้าจอ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อีกด้วย มาเริ่มกันที่ภาพ render ที่หลุดออกมาเผยโฉมตัวเครื่องของ Moto จี สองร้อย กันก่อนจะเห็นว่ามือถือรุ่นนี้มีดีไซน์ที่แตกต่างจาก Moto จี หนึ่งร้อย พอสมควรด้วยหน้าจอแบบแบนราบเจาะรูไว้ตรงกลางด้านบนสำหรับวางกล้องเซลฟี่หนึ่งตัวจากรุ่นก่อนที่ให้มาสองตัว พลิกมาดูตัวเครื่องด้านหลังมีขอบโค้งแบบ สาม ดี ดูพรีเมียมกว่าเดิมส่วนกล้องมีทั้งหมด สาม ตัวเรียงเป็นแนวตั้งอยู่ที่มุมซ้ายบน เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนที่เรียงกล้องแบบสี่เหลี่ยม ถัดลงมาเป็นโลโก้ตัว N ที่ใช้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้วย กล้องหลังทั้งสามตัวประกอบด้วยกล้องหลักเซ็นเซอร์ Samsung เอส ห้า เค เอช เอ็ม สอง ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านบวกกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสาม ล้านบวกกล้องจับความลึกเซ็นเซอร์ OmniVision ความละเอียด สอง ล้าน และกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านและหากมองจากด้านข้างจะเห็นว่ามันนูนออกมาจากฝาหลังอยู่พอประมาณเลย สำหรับสเปคเครื่องมีรายงานว่า Moto จี สองร้อย อาจจะมาทั้งหมด สอง รุ่นให้เลือก คือรุ่นที่ใช้ชิป Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด และรุ่นท็อปที่ใช้ Snapdragon แปดร้อยแปดสิบแปด Plus มีแรม แปด กิกะไบต์ และใช้ระบบ Android สิบเอ็ด หน้าจอยังไม่ทราบขนาดแต่จะมีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus พร้อม Refresh Rate สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และคาดว่าอาจจะใช้พาเนลแบบ แอล ซี ดี เหมือนรุ่น Moto จี หนึ่งร้อย เพราะว่ายังใช้เซ็นเซอร์สแกนนิ้วอยู่หลังเครื่อง ไม่ได้เอามาซ่อนไว้ใต้จอเหมือนพวกมือถือที่ใช้พาเนล โอ แอล อี ดี หลายๆรุ่น มีการคาดการณ์ว่า Moto จี สองร้อย Series อาจจะเปิดตัวในจีนเร็วๆนี้โดยใช้ชื่อว่า Motorola Edge เอส สามสิบ Series แทนและอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Moto Edge X ที่ใช้ชิประดับเรือธงตัวล่าสุดอย่าง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็เป็นได้ครับ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหล่งที่มา ช่องของเรามีอัปเดตข่าวเกือบทุกวันครับสามารถกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับข่าวไอทีก่อนใครได้เลยครับ